เมนูนี้คือต้มยำปลากระป๋องนะครับ อันนี้ก็จากสวน ไป เขาบอกว่าสุดยอด นะครับใส่พริก มีทั้งพริก ในสวนแล้วก็พริก ครับต้มยำปลากระป๋องสุด นะครับหัวไชโป๊ผัดไข่หัวไชโป๊นี่คือไอหัวไชโป๊ไชเท้านี่คือจากที่สวนเรานะผมก็เอาไปทำไชโป๊หวานนะครับแล้วก็นี้ก็คือผัดกะเพรา อันนี้ก็ไม่ได้ปรุงไม่ได้ใส่อะไร นะครับอ่ะโซโล่
กินคำแรกก่อน ใช้ปลามี่
แต่มันหนาไปหน่อยอะไรยังไม่รู้ไง นะครับไชโป๊มันเป็นไชโป๊หวานไง
เป็นอย่างกับเส้นใหญ่อะ
มันไชโป๊หวาน นี่สดนี้ก่อน จี๊ด เขาเรียกก็ตัวจี๊ด นะครับ เปรี้ยว
ติดเนื้อนิดนึง
ผมชอบเปรี้ยวไง ส่วนตัวชอบเปรี้ยวก็เลยเปรี้ยวนิดนึงแบบ มันก็จะ นะครับวันนี้ก็ผัดกะเพรา
บางคนชอบเปรี้ยวก็โอเคนะ
ผัดกะเพรา
แต่ว่า ผมกินได้
นะครับ สุดเดี๋ยวมาดูผัดกะเพรามันก็พอได้อ่ะ คือปรุงมันก็ครบมันก็พอกินได้นะของวันนี้
เนื้ออันนี้อร่อยนะ
นะครับ นี่ไชโป๊นี่ไชโป๊จากสวนไข่ก็จากพริกของเราเองถ้าว่าอันนี้คือไม่ได้ซื้ออันนี้ซื้อปลากระป๋อง
มันต้องไม่หมักเองใช่ไหม
นะครับหมักเองครับอันนี้ไชโป๊ผมหมักเองแล้วก็ซื้อหมู ฉะนั้นจบกระเทียมมาจากบ้านนิดหน่อย
กินได้
นะครับโอเคขออนุญาตกินก่อนครับ